สุดยอดพิธีแห่งประวัติศาสตร์พลีมวลสารฉบับโบราณ รุ่นของขวัญแห่งวัดป่าวังน้ำเย็น รวมเหล่าเกจิคณาจารย์ท่ามกลางบรรยากาศสุดเข้มขลัง โดยแมนชัยสมปรารถนาด้วยสโลแกนที่ว่า เรียบง่ายแต่ไม่มักง่าย ผู้ที่ได้เป็นเจ้าของพระของขวัญบอกได้คำเดียวเลยว่า ขึ้นคอไม่อายใคร รายการตามตำนานของเรานั้นขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะพาทุกคนไปสัมผัสในสถานที่ต่างๆ รวมถึงเกจิคณาจารย์ผู้เรืองวิชาและผู้สร้างวัตถุมงคล เพื่อให้ทุกคนได้เรียนรู้เรื่องราวและความเข้มขลัง และถ้าพี่ๆเพื่อนๆอยากจะเข้ามาสอบถามถึงวัตถุมงคลต่างๆของทางรายการตามตำนาน ที่ได้มีโอกาสสะสมในช่วงเวลาที่ได้ไปสัมผัสบารมีและสถานที่ต่างๆ รวมถึงเกจิคณาจารย์หลายท่าน สามารถติดต่อสอบถามได้ทาง ID Line หรือจะสแกน QR Code ที่อยู่ตรงข้างหน้าได้เลยครับ น้ำใจของทุกคนที่แบ่งปันของสะสมจากทางรายการนั้น ก็จะเป็นกำลังใจและแรงขับเคลื่อนให้เราได้เดินทางไปตามตำนานกันต่อไป ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับสู่รายการตามตำนานครับ วันนี้เราอยู่วัดพุทธวนาราม หรือวัดป่าวังน้ำเย็นจังหวัด
จังหวัดมหาสารคามครับโกครับ
โอ้โห
โอ้ต้องบอกว่าวัดนี้เนี่ยนะฮะ
วันนี้ อำเภอนี้คือ
เข้มขลังมากดูด้านหลังของผมสิ
ครับผม
เป็นไงฮะนี่คือโบสถ์ไม้และองค์เทพนะฮะรวมถึงพ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณให้ชาวบ้านมากราบไหว้กัน
ครับ โอ้โหที่นี่ต้องบอกเลยว่ายิ่งใหญ่มากผมเพิ่งมาครั้งแรกในชีวิตนะผมว่าที่นี่คืออีกหนึ่งจุดที่คุณควรจะมาเช็คอินที่นี่
ครับ ใช่แล้วครับที่จังหวัดมหาสารคามแต่ใจความสำคัญครับทุกคนเพราะว่าวันนี้เนี่ยมีพิธีที่เรียกว่าพลีมวลสารเพื่อสร้างวัตถุมงคล
ครับ ครับ ใช่
และที่สำคัญครับผู้ที่จะเขาเรียกว่าอธิษฐานจิต
ครับ
ท่านนั้นก็คือหลวงพ่อสุริยัน
โอ้คนนี้เป็นยังไงบ้าง
โห
ข้อมูลขอข้อมูลหน่อย
ซึ่งท่านเป็นเกจิอาจารย์นะครับที่เขาเรียกว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ที่อายุน้อยมาก หลายคนที่เคยเห็นท่านแล้วไม่รู้ประวัติของท่านก็จะบอกว่าจริงหรือว่านี่คือเกจิในภาคอีสานนี่คือที่เขาเรียกกันว่าเทพเจ้าแห่งมหาสารคาม
ครับ องค์นี้นะ
ครับพระองค์นี้ท่านบอกว่าเป็นผู้ที่พลิกชีวิต
ของพี่น้องชาวมหาสารคามนะ
เรียกแบบนั้นก็ว่าได้ถ้า
ทำไมอ่ะ
คือจริงๆแล้วต้องบอกแบบนี้ฮะท่านเป็นนักพัฒนาเป็นพระนักพัฒนาเดิมทีพื้นที่บริเวณนี้ที่เป็นวัดเนี่ยเขาก็บอกว่าลกล้างมากเลยไม่มีใครกล้ามาทำอะไรครับโกเพราะว่าพอใครทำอะไรแล้วก็เหมือนแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับ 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 ที่แรง
ที่แรงเขาว่าแบบนั้นไม่ได้มีชาวบ้านจึงไปบอกว่าเขาเรียกว่านมัสการ
ครับ ครับ
นะฮะให้หลวงพ่อสุริยันนั้นมาอยู่บริเวณนี้แล้วลองหลวงพ่อลองสร้างวัดให้หน่อย หลวงพ่อสุริยันท่านบอกว่าที่อื่นทั้งหมดเนี่ยก็มีปูนมีอะไรเป็นโบสถ์หมดแล้วทำไมไม่มีใครสร้างโบสถ์ไม้บ้าง
ครับ ไม่น่าล่ะผมเห็นบอกโอ้โหดูสง่างามใหญ่โตมาก
นี่ท่านชอบไม้ถูก เอาแค่ว่ามาที่นี่แล้วก็มาเห็นโบสถ์ไม้นี่หลวงพ่อมาพอดีเลยครับ หลวงพ่อกำลังบอกเรื่องวัดพอดีครับหลวงพ่อ บอกเลย หลวงพ่อมาพอดีเลย
สดแบบสดจริงๆเลย
สดสุดๆไปเลยคือเราไม่ทราบครับว่าอยู่ๆหลวงพ่อ
เดินผ่าน
น้ำตาจะไหลเรากำลังเล่าถึงบารมีหลวงพ่อหลวงพ่อท่านเดินผ่านมาพอดีแล้วก็มา
ขนลุก เฮ้ย
ควักมือ
เอาเข้าแล้ววันนี้
เอาแล้วฮะวันนี้แหละครับเดี๋ยวเรามาลุ้นแล้วมาดูกันแล้วกันว่าสิ่งที่เราจะได้เจอนะครับว่าจะมีเขาเรียกบารมีแบบไหนบ้างแต่ที่แน่ๆครับที่นี่แหละสวยงามแน่นอนที่แน่ๆเลยคุณจะได้สัมผัสกับบารมีของหลวงพ่อสุริยันแน่นอน
ครับ ครับ วันนี้ตามตำนานตามวัดป่าวังน้ำเย็นฮะจังหวัดมหาสารคามกันไป
ไปครับ
ไม่กล้าเดินทางนี้
โก
กราบนมัสการครับผมครับ
กราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
เจริญพรเจริญพร
ต้องถามคุณแมนแล้ว
ครับ
วันนี้อยากรู้เรื่องอะไรเพราะว่าคุณแมนมีสตอรี่นะ
กราบนมัสการหลวงพ่อครับอยากให้หลวงพ่อเล่าให้ฟังหน่อยครับกับวัดแห่งนี้วัดป่าวังน้ำเย็นแห่งนี้ฮะ
วัดป่าวังน้ำเย็นแห่งนี้หลวงพ่อก็เป็นคนมาสร้างเองกับมือเลย 2549 ครั้งแรกก็ญาติโยมถวายที่ให้ 11 ไร่ 2 งาน
ครับ
ครับ
ก็สร้างมาเรื่อยๆก็
ครับ
สร้างด้วยความทุลักทุเลอยู่หลายเรื่องหลายอย่างกว่าจะมาถึงวันนี้
ได้ยินเหมือนกันครับหลวงพ่อ
หลายเรื่องหลายราว
แต่มีตรงจุดหนึ่งคือพ่อบอยทราบผมทราบมาว่าพ่อโปรดงาช้างหรือโปรดช้างมาก
ครับ
ใช่
ที่มาที่ไปคือยังไงทำไมถึงต้องเลี้ยงช้าง
คือ โยมหลวงพ่อไปเชียงใหม่
ครับ
แล้วไปเห็นเขาเอามัน ลากต้นไม้
ครับ
หลวงพ่อก็เลยถามบอกว่าเอา
ครับ
ขายให้หลวงพ่อไหมหลวงพ่อจะไปไว้วัด
ฮะ
เขาบอกว่าเอาจริงไหมเอาจริง ก็เลยได้ซื้อมาแบบคือสงสาร
อ๋อสงสารแต่สิ่งอีกหนึ่งสิ่งครับโกที่พอดีเห็นมีความโอ้โห
อ๋อสงสารน้อง ครับ
มีบารมีมากก็คือองค์พระเจดีย์
ครับ
อีกฝั่งหนึ่งที่เป็นเขาเรียกว่าสวยมากจริงๆครับแล้วก็ได้ยินมาว่าด้านในนั้นโอ้โหมีอีกสิ่งอัศจรรย์นั่นคือมีพระบรมสารีริกธาตุอยู่ด้วย
สวยมาก สวยมาก
ใช่
โอ้
เป็นอย่างไรบ้างครับหลวงพ่อครับ
พระบรมสารีริกธาตุมีครูบาอาจารย์หลวงปู่ เพิ่นเคยไปเยี่ยมอินเดีย
ครับ
แล้วบัดนี้ก่อนเพิ่นเสียเพิ่นเลยเอาถวายไว้บอกว่าถ้ามีโอกาสก็ให้ทำเจดีย์หุ้มไว้ให้หน่อยนะ
ครับ
ครับ
นั่นแหละหลวงพ่อก็เลยได้ทำขึ้นมาไว้
อ๋อครับ
รูปทรงเจดีย์นี่หลวงพ่อก็ไปติดตาติดใจของครูพาชัยวงศ์อยู่อำเภอลี้จังหวัดลำพูน
อ๋อ
อ๋อ
นั่นแหละหลวงพ่อก็เลยเอายกตัวนี้มาเป็นตัวอย่างเรามาทำ
มีอีกเรื่องนะฮะเรื่องของพิธีในวันนี้ครับพุทธาภิเษก พีมวลสาร
พีมวลสารของแมนชัยหลวงพ่อก็รู้จัก
ครับ
คุณแมนชัยนี่มานานพอสมควรหลวงพ่อเลยว่าแมนปีนี้หลวงพ่อมอบหน้าที่ให้เรานะสร้างเหรียญให้ ญาติให้โยมแต่ต้องทำให้ดีที่สุดเพราะมันเป็นเหรียญกฐินแจกญาติโยม เงินส่วนนี้หลวงพ่อจะได้เอามาทำสร้างพระใหญ่สูง168 เมตร
ครับ
วันนี้ก็เลยให้แมนชัยเป็นคนสร้าง
อ๋อ
เงินส่วนนี้คุณแมนชัยก็จะได้เอานำมาบริจาค
ครับ
ช่วยสร้างพระใหญ่
พระอาจารย์ครับแล้วเรื่องของมวลสารที่มา
โอ้มวลสารนี่ไม่ต้องห่วงนะของแมนชัยนี่เพราะอะไรแมนชัยนี่เขาเป็นคนสร้างพระมาหลายหลายรุ่นหลายอาจารย์ได้ของอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแวงมามันก็จบอยู่ตรงนั้นแล้วมวลสารน่ะ
ครับจะมีแบบนี้มาให้หลวงพ่อ ตลอดเลยไหมครับเวลาหลวงพ่อไปไหนมาไหน
ก็เยอะอยู่นะ
ครับ
เยอะเยอะมากๆพอสมควร
เห็นบอกว่าวันที่ หลวงพ่อมาปรากฏแล้วชาวบ้านขอให้มาสร้างวัดที่เนี่ย
ใช่
วันนั้นเกิดอะไรขึ้นนะครับวันนั้นเห็นเขาบอกว่าที่ตรงเนี้ยแรงมาก
มันได้ยินหมอลำหมอแคนลำทั้งวันทั้งคืน เหมือนเขามาเสพซ่องร่องเปล่าดีใจ
ครับ
มันมีเหมือนเขาดีดพิณสามสายแล้วเป่าแคนลำ
ในพื้นที่นี้แหละฮะ
เป็นเรื่อง
ขนลุกเลย
เป็นเรื่องราวที่ดีใช่ไหมพ่อใช่ไหมครับ
แต่ก่อนมันมีต้นจามจุรีคือต้นสามสาต้นใหญ่หลวงพ่อนอนอยู่ใต้ต้นนั้นแหละกลางคืนก็ เสียงลำอ้อยอ้อยอยู่เมื่อคืน
เหรอฮะ แล้วก็หลังจากนั้นหลวงพ่อตัดสินใจอย่างไรครับจึงได้สร้างวัด
หลวงพ่อก็เลยว่ามันต้องเป็นบ้านเก่าเมืองเก่า
ครับ
ก็มีอุปสรรคหลายอย่างนะปุ๊บหลวงพ่อก็อยู่ไปสักหนึ่งก็มีปัญหา หลวงพ่อว่าอ๋อไม่อยู่แล้วถ้ามีปัญหา กลางคืนเหมือนหลวงพ่อจะแบกกดเดินออกจากวัด
ครับ
มีผู้หญิงมาขวางทางไว้เลย
โอ้โห
บอกว่าไม่ให้ไปไหนให้อยู่ตรงนี้
ด้วยความเมตตาหลวงพ่อดีกว่าครับ มอบให้ผมได้ถวายงานในครั้งนี้นะฮะเพราะว่าหลวงพ่อท่านบอกว่า ต้องมาทำนะอีก3 ปีท่านจะหยุดสร้างวัตถุมงคล ตอนที่มากราบท่านน่ะมีชายคนหนึ่งมาถามหลวงพ่อว่าหลวงพ่อมีดีอะไร หลวงพ่อท่านก็บอกว่าท่านก็ไม่ได้มีดีอะไรเพราะว่าท่านก็ปฏิบัติตามเหมือนพระสงฆ์ทั่วไปแล้วทีนี้ ทำไมหลวงพ่อถึงดังได้ขนาดนี้ หลวงพ่อท่านเลยบอกว่าท่านน่ะมียี่ห้ออยู่แล้วชายคนนั้นเลยถามว่ามียี่ห้อยังไง ก็หลวงปู่คำพันธ์ท่านบอกว่าถ้าหมดอาตมาแล้วเนี่ยให้มากราบเณรน้อยรูปนี้
คำว่าเณรน้อยรูปนี้นั่นหมายถึงว่ายุคที่หลวงพ่อสุริยันยังเป็นเณรอยู่
ยังเป็นเณรครับ
ยังไงต่อครับ
ก็พอหมดหลวงปู่คำพันธ์ไปเนี่ยลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่คำพันธ์เนี่ยเลยมาตามหลวงพ่อ
ตำราของหลวงปู่คำพันธ์เนี่ยตัวที่เด่นที่สุดเนี่ยนอกจาก คาถาลุลาคูพอที่เป็นเรื่องเศรษฐีแล้วมันจะมีคาถาอันนึงเขาเรียกว่ายันนวภามหาสมปรารถนา ทีนี้เนี่ยเราจะสังเกตเนี่ยยันทุกผืนเนี่ย7 สี 9 สีเนี่ยเป็นยันมหาปรารถนา
อ๋อเหรอ
ทีนี้เรายังยิบย่อยลงอีกมันมีตั้งแต่24 ดวง51 ดวง108 ดวง109 ดวง120 ดวง
จารย์ ในพระของขวัญใส่อะไรลงไปบ้าง
มวลสารที่ยังไม่ได้ผสมเนี่ย100 กว่าอย่าง แยกเป็นชนิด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 เลย หายาก
ครับ
เอาที่บอกว่าหายากแล้วรู้สึกว่าพูดมาแล้วปุ๊บมัน
ว้าวเลย
ทั้งภาคอีสานหัวใจพุทธศาสนิกชน ทั่วประเทศ
ครับ
ทั่วโลก
ครับ
เราถือว่า อัฐิส่วนหน้าอกของพระพุทธเจ้า คือสูงที่สุดใช่ไหม ทีนี้เนี่ยตอนพระธาตุพนมเนี่ยพังทลายลงมา อิฐก็ดีอิฐหินปูนทรายเศษสถูปสำริดเศษพวกเครื่องของทั้งหลายแหล่เนี่ยเป็นพันเป็นร้อยเป็นพันปี พระอรหันต์ไปนั่งกราบนั่งไหว้อยู่ไม่รู้กี่พันปี ถึงพังทลายลงมาทั้งหมดทั้งมวลในนั้นเนี่ย18 อย่างเนี่ยผสมลงในมวลสารรุ่นนี้มันมีเรื่องเล่าเรื่องนึง
ยังไงฮะอาจารย์
คือแมนชัยเนี่ยสมัยผมเนี่ยยังเรียนปริญญาตรีนะตอนนั้นน่ะ วัดพระธาตุพนม ท่านเจ้าคุณบอกอาจารย์พงษ์มาทำพิธีโบราณเนี่ยให้วัดพระธาตุหน่อยก็เลยคุยกับแมนนี่แหละแมนท่านเจ้าคุณว่าอย่างนี้นี่ไปเราไปช่วยวัดพระธาตุพนมกันแมนชัยนี่ยังเด็กๆขับรถให้ดึกดื่นเที่ยงคืนไปด้วยกันนั่นนี่ออกตี 4แล้วแมนเนาะ
เดี๋ยวนะ
ขับรถไปอ่ะ
รู้จักอาจารย์มากี่ปีแล้วเนี่ย
20 กว่าปี
20 ปีโก้
สนิทสนมกันมาก
20 ปี
ที่แมนไปเนี่ยแมนจึงเป็นคนที่ถ่ายทอดทุกอย่างเนี่ยออกจากผมนะคือใครเนี่ยจะไปโกหก แมนนี่ไม่ได้หรอกพิธีนี้แบบโบราณแบบไม่โบราณเมื่อไหร่มันจะโกหกได้ไงเพราะว่ามันเห็นตั้งแต่เด็กไปด้วยกันแล้วเขาได้อยู่ในช่วงที่ทำพิธีด้วยเช่นแบบนี้กวนน้ำมันพวกนี้เนี่ยน้ำมันเดือดๆมือล้วงได้เลย ตำรานี่ เนี่ย
เดี๋ยวใครทำได้ไอ้ที่ล้วงไปเนี่ยอาจารย์
คือมันเดือดปั๊บแล้วก็ล้วงได้เลย
ใครทำได้แต่ที่ล้วงไปเลยนะ
ก็นี่แล้วทำ
มิตุติยามปิธัมมังสรณังคาชามิตุติยามปิสังฆังสรณังคาชามิตติยามปิพุทธังสรณังคาชามิตติยามปิธัมมังสรณังคาชามิตติยามปิสังฆังสรณังคาชา มิ
มหาสารคามเนี่ยเป็นบ้านเกิดของเฮียแมนชัยสมปรารถนา
อ้าว มหาสารคามเป็นบ้านเกิดแกเหรอฮะ
บ้านเกิดครับและพระอาจารย์สุริยันนี้ก็เป็นครูบาอาจารย์อีกหนึ่งท่านที่เฮียแมนชัยสมปรารถนาเคารพข้าวจริงๆนะ
ครับ
นี่ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ในการมาร่วมงานพีมวลสารเพราะพีมวลสารของเรามาจัดตอนกลางคืน เป็นครั้งแรก
อันนี้เป็นมวลสาร
ชนวนพระธาตุสแบง
ครับผม
อันนี้ว่าที่ท่าสแบงถูกไหม
ครับ
ทีนี้คุณกายครับพี่กายผมถามหน่อยที่เขาบอกว่าคำว่าโบราณเนี่ย
ครับ ครับ
โบราณในทุกส่วนเลยไหม
ถูกต้องครับถูกต้อง
ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย ถึงจะเป็นพระสร้างใหม่แต่ว่ามวลสารและพิธีการเนี่ยคือเป็นตรงตามตำราและโบราณจริงๆ
มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปุเรตวาปารมี
ยังไงบ้างครับกับการพิมพ์มวลสารในครั้งนี้
ผมรู้สึกดีใจนะเพราะว่าจริงๆแล้วผมไม่มีความรู้ทางด้านนี้
ครับ
อาจารย์ต้อม
อาจารย์ต้อมเลย
ท่านอยู่ร้อยเอ็ดท่านมากำกับเองเลย
ครับ
เนี่ยพ่อแม่ครูบาอาจารย์มากำกับเองเลย ไม่เสร็จท่านก็ไม่กลับ
ตอนนี้นะฮะณเวลาตอนนี้นะคุณผู้ชมครับเราอยู่กันที่4 ทุ่ม
ครับ
4 ทุ่มแล้วนะฮะ
ครับ
4 ทุ่มฮะ
ที่วัดป่าวังน้ำเย็นนะฮะคราวนี้อีกหนึ่งเรื่องครับโก
ครับ
ที่พวกเราอยากรู้มากๆเลยครับว่าวันนี้เนี่ยองค์นำฤกษ์จะไปไหนต่อครับ
ก็เปิดจองครับ รู้ไหมว่าเปิดจองเท่าไหร่
เท่าไหร่ครับรู้ครับ
14,999 บาท
อันนี้เขาเรียกว่าพิมพ์เจ้าสัว
พิมพ์เจ้าสัวครับ
ครับ
เป็นหล่อโบราณ
หล่อโบราณ
หล่อดินไทย เนี่ย หนึ่งเบ้าได้หนึ่งองค์
หนึ่งเบ้าหนึ่งองค์เดี๋ยวนะฮะที่พี่แมนบอกว่านี่คือนวโลหะ
ใช่
นวโลเต็มสูตร
เต็มสูตรเลย
คำว่าเต็มสูตรโดยแท้เนี่ยนั่นหมายถึงว่าต้องมีทองคำต้องมีทองคำนะฮะ50 บาท
นี่คือเต็มสูตร
เต็มสูตร แล้วทำมาได้อยู่เท่าไหร่กี่องค์นะที่เมื่อกี้เราคุย
99 องค์
ครับแล้วก็แค่ราคาเนี่ยเขาบอกว่า 14,999 บาท
แล้วเดี๋ยวจะเปิดเนี่ยเดี๋ยวจะต้องดูพระอาจารย์จริงว่าจะให้เปิดยังไง
แล้วราคานี้เท่านั้นจริงๆออกจากวัด โอ้โหสุดมากครับพี่แมนราคานี้ออกจากวัดนี่เท่านี้จริงๆเหรอพี่แมนมันเล่น
14,999 บาท
ครับ
มีอยู่ก็แค่
99 องค์
โอ้โห
เดี๋ยวเราจะตัดตรงนี้โกบอย
ครับ
ตัดตรงนี้แล้วก็เอาช่อเนี่ยไปหลอม
ใหม่
แล้วก็มารีดปั๊มเป็นเหรียญ
ปีติมากแล้วก็เป็นแบบว่าคือเป็นพิธีโบราณแล้วมวลสารจินดามณีเนี่ยเป็น108แล้วว่าน108อีกแล้ว หุงขี้ผึ้งจากรังผึ้งที่ล้างรัง แล้วหันหน้าไปขวางตะวัน แล้วก็กวนด้วยไม้รักซ้อนซึ่งเป็นมหาเสน่ห์แม่ตามหานิยม
ขนลุกตลอด
รักซ้อนหน่อยรักซ้อนไม่ใช่หมายถึงว่าจะมีรักหลายๆคนนะคือรักหมายถึงว่ารักยิ่งไปรักขึ้นไป
มันจะไปความเรื่องรักใคร่กลมเกลียวทำให้คนมารักเรา อย่างเงี้ย
เยอะ
ที่9ขอกราบอาราธนานิมนต์ครูบาเกียรติยศพรหมปัญโย
คือแบบเราศรัทธาในตัวพระอาจารย์สุริยันนะคะพี่
เจ้าอาวาสวัดบ้านแก่นชัย
ก็เห็นเขากล่าวขานมาว่าพระอาจารย์แกขลังแกเด่นหลาย
จังหวัดลำปาง
ๆเรื่อง
รูปที่10 ขอกราบอาราธนานิมนต์พระครูอัมพมนาภิบาลหลวงปู่หนูสุวรรณโน
ด้านพุทธคุณนะคะ คือเราได้มีโอกาสมามสค่ะแล้วมาเรียนแล้วก็
เจ้าอาวาสวัดอัมพวนารามจังหวัดร้อยเอ็ด
ลองมาร่วมพิธีกับเขาดูอะค่ะ ใช่ค่ะ
มันปลื้มค่ะ มันปิติแล้วมันก็เหมือนกับว่าตัวเราเนี่ยได้รับสิ่งเป็นมงคล ค่ะ เวลามาได้พบท่านหรือว่าท่านเอาไม้บางทีท่านเดินไปท่านก็เอาไม้ที่ท่านถือเคาะ ศีรษะให้ก็รู้สึกว่า มันกับตัวเองหายโรคหายภัยมันเกิดความปิติเกิดความศรัทธาเลื่อมใสนะคะ
อิฐวัดศรีชมชื่นอิฐวิหารหลวงพ่อทองอิน
ทรายทองนี่ทรายทองแท้นะไม่ใช่ทรายทองเดาๆนะ
อิฐวัดพระธาตุบาง
อิฐวัดพระธาตุบางพวน
แร่พันปี
อันนี้ลื่นไหลปกติเขาจะสารพัดไหลอันนี้เนี่ยคือว่าเวลาถือไปเนี่ยคนโบราณมีความเชื่อกันว่าทำอะไรก็ลื่นไหล
สิ่งหนึ่งที่เราเห็นเลยนะครับ เขาใส่กับมือแท้ๆเลย
ทีนี้อันนี้นะ
ทุกอย่างในการทำ
อันนี้สำคัญมากพระผงของธาตุพนมเนี่ย ตัวที่โด่งดังที่สุดคือพระผงองค์ดำเพราะว่ารวบรวมมวลสารจากยอดองค์พระธาตุเนี่ยลงมาจนถึงฐานพระธาตุ แล้วก็ออกไปทั้ง4ทิศ แล้วก็เอามาผสมลงกับ18มวลสารขององค์พระธาตุทั้งหมด
ครับ
ตั้งแต่ขี้สบาทีพระอุลังคธาตุเหล็กเปียกที่หุ้มอยู่ยอดพระธาตุองค์เดิม ผงพระกรุที่อยู่ด้านในอิฐแต่ละสมัยแล้วก็เศษพระบูเงินบูทองแตกหักแล้วก็สายล่อฟ้าที่อยู่บนพระธาตุที่เขาเก็บลงมาก็มาตะไบใส่เหล็กแกนยอดพระธาตุก็มาตะไบใส่ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในนี้18อย่าง เนาะอันนี้ก็จริงๆในนี้มีบางส่วนแล้วล่ะแต่ตัวนี้คือหัวเชื้อมันตัวข้นๆเลย ก็อย่างที่ครูบาอาจารย์บอกแหละช้อนหนึ่งทำพระได้พันองค์แสนองค์
แสนองค์
แมนชัยอันนี้เนี่ย รับรองเลยว่าตั้งแต่ใครมาทำพระมาไม่เคยเอาให้ใคร
โอ้โห
อันนี้พ่อแม่เขาเลี้ยงข้าวบ้างแต่เด็กนี่ไม่ต้องให้ไม่ให้เดี๋ยวมันจะโกรธ
แล้วก็อาจารย์ท่านบอกว่าไม่เคยให้ผู้สร้างท่านใดมาก่อน นี่คือครั้งแรกของอาจารย์ใช่ไหมครับ
อันนี้แหละเพิ่งเอาให้แมนชัย
ครั้งแรกของผู้สร้างที่จะทำเป็นพระนั่นคือพี่แมนชัย ทีมหล่อกำลังเอาดินไทยนะครับที่เป็นบล็อก
ที่เราหล่อเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นเบ้าอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ครับ
หนึ่งเบ้าเนี่ยก็จะมีแค่หนึ่งองค์
นี่คือเนื้อ
อันนี้เป็นเนื้อเงินครับ
เนื้อเงิน
นี่
เป็นไงบ้างเห็นผลงานเรา พอใจมากน้อยขนาดไหนครับ
โอ้โหผมดีใจมากเพราะว่า ผู้คนก็ ถือว่าเป็นสักขีพยานในวันนี้นะครับเพราะว่าเห็นกันหมดทุกคนในพิธีหล่อ
ครับ
อันนี้เป็นหล่อนำฤกษ์ในการหล่อเราก็จะหล่อพระพุทธก่อน เราก็จะตัดช่อตรงนี้
ครับ
เอาไป หลอมแล้วก็มารีดปั๊มเป็นเหรียญ
ในขั้นตอนต่อไปแต่ผมชอบมากเลยนะที่พี่แมนบอกว่าเราสร้างพระเนี่ยมีทั้งรูปเหมือนของหลวงพ่อสุริยันฉะนั้นเราต้องสร้างพระพุทธก่อน ก็คือจะเลยเป็นเหรียญเจ้าสัวมาก่อนตอนแรกผมก็แปลกใจนะว่าทำไมเอ๊ะทำไมไม่สร้างเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อเลย
ครับ
อ๋อเหตุผลนี้นี่เองอยู่ในสูตรของตำราโบราณเหมือนกัน
ครับ
นี่แหละ
ที่มาที่ไปนะ
มีกี่เนื้อกี่พิมพ์ครับพี่แมน
ก็จะมีพิมพ์เสมา
ครับ
พิมพ์รูปไข่เจ้าสัว
ครับ
แล้วก็พระปิดตา
สี่พิมพ์
สี่พิมพ์
วันนี้ผมดีใจนะที่โกบอยกับพี่แมนมา
ครับ
เพราะอะไรเพราะว่าพิธีอย่างเงี้ย ถึงคนที่ไม่ได้มาร่วมงาน
ครับ
เขานอนห่มผ้าอยู่บ้านเนี่ย พอโกบอยออกเทปไปกับพี่แมนออกเทปไปเขาก็ได้เห็น กรรมวิธีในการทำ
ครับ
ขนลุกอยู่เลย
วันนี้ต้องให้
ขนลุกเลยอ่ะเอางี้ฮะผมถามโกเนี่ยว่าเมื่อกี้ผมถามโกอ่ะโกเดินทางไปวัดมาเยอะมากเลยโกไปเห็นการบวงสรวงปลุกเสกอ่ะมีมวลสารเยอะมากเลยทุกคนเชิญโกหมด
ครับ
ทุกผู้สร้างเชิญโกหมดที่ไปอ่ะ โกเคยเห็นแบบนี้บ้างไหมฮะ
ไม่เคยที่ผมแบบประทับใจนะครับครูบาอาจารย์ท่านมาแบบพระอาจารย์ต้อมนะพระอาจารย์สุยันท่านมาแบบกำกับมาเช็คเองเลย QC เองเลยแต่ละองค์แต่ละองค์ โอ้โหเห็นแล้วแบบ ต้องหามาขึ้นคอ
เอางี้ละกันโกผมนะส่วนตัวครับผมชอบพระเครื่องพี่แมน
ครับ
พระโบราณที่เราได้อ่านนั้นวิธีที่สร้างนั้นแม่ณทุกวันนี้คงไม่มีแล้วล่ะ
ครับ
ใครนะที่จะหามวลสารต่างๆได้แบบนี้ใครนะที่จะสรรสร้างพิธีได้แบบนี้
ครับ
ใครนะที่จะสร้างความเข้มขลังได้เท่านี้เราจึงหันไปมองพระเก่า
มาครั้งนี้นะ
มาครั้งนี้นี่คนที่ชอบพระเก่าผมเปลี่ยนความคิดครับ ผมพูดคำนี้ฮะผมนี่ชอบพระเก่าทั้งชีวิต พระที่ผมเนี่ยบูชาขึ้นคอต้อง 2,500 ลงไปก็คือ 2,400 วันนี้ครับถ้าในคอผมจะมีหนึ่งองค์ของพี่แมนชัยเพราะการันตีด้วยความรู้ของผมแหละส่วนหนึ่งที่มี จากการสร้างพระประวัติศาสตร์อะเอางี้
คุณผู้ชมผมบอกเลยสะกิดกูเยอะๆต้องมีโกต้องมีโกต้องมีโก
ผมนะเอาผมพูดจากใจผมเปิดพระจะให้คอดูตรงนี้ก็ได้ผมเปิดเลยผมไม่มีครับห้อยพระที่เป็นพระใหม่ นี่หลวงผมพูดได้ไหมฮะ
ได้
หลวงปู่สุขหลวงปู่สุขหลวงปากคลองนะฮะสองใช่ครับก็คือต้องเป็น 2,500 ไปอ่ะพูดตรงๆนะใจยังไม่รู้สึกว่าเอ้ยเรื่องมวลสารเรื่องพิธีเรื่องขั้นตอนโหเข้มขลังมากเราอยากเป็นแบบนี้วันนี้ครับผมชื่อว่าดีเจแมนมารุตขออนุญาตเปลี่ยนคำพูด
เปลี่ยนแนวคิดด้วยนะ
เปลี่ยนแนวคิดใหม่เลยถ้าวันนี้ถ้าพี่แมนยังทำแบบนี้อยู่ คุณเอาขึ้นคอได้สะดวกใจเลย
คือคงเอกลักษณ์คงคุณภาพเขาเรียกอะไรนะที่สโลแกนคุณเขาบอกว่าเรียบง่าย
แต่ไม่มักง่าย
แต่ไม่มักง่ายโอ้ชอบที่หมายคำนี้
พี่แมนกับโกบอยรู้ไหมครับว่า จริงๆแล้วเนี่ยโรงงานเนี่ยเขามีนะครับแต่ทำไมต้องมาหล่อที่วัด
โอ้โห นั่นน่ะสิ
นั่นน่ะสิ
เพราะว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยท่านต้องมากำกับเอง ต้องเป็นมวลสารของท่านเท่านั้น
ขนลุกเลยอ่ะ
เห็นเลยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นกับตา
และต้องเป็นมวลสารของท่านเท่านั้น
ครับ
เนี่ย เดี๋ยวให้พี่ๆเขาเนี่ยตัดช่อ
โอ้โหเนี่ย
แล้วก็ได้เลย
เดี๋ยว เนี่ยเดี๋ยวลองดูอ่ะ
โอ้โห เอางี้พี่แมนเรื่องนี้ผมอ่านเป็นประวัติพระ
คุณอาครับ ตัดให้ดูหน่อย ตัดให้ดูหน่อย
ครับ
สิ่งที่ผมกำลังเห็นจริงอยู่ตรงนี้เนี่ย เป็นเพียงแค่ตัวหนังสือและเรื่องเล่าจากใครสักคน
ครับ
ครับ
เรียกแบบนี้ฮะวันนี้ผมไม่คาดคิดว่าจะได้เจอกันจริงๆอยากได้เห็นมวลสารที่เป็นรังผึ้งที่โดนแสงฝั่งนี้ตามการพลีมวลสารโบราณถูกไหมโหเคยอ่านแต่ตำนานวันนี้เจอของจริงโหถึงบอกว่าขึ้นคอได้สบายใจ
สุดยอด ครับ คนจะบอกว่านะ
สโลแกนผมนะ
ใช่
ขึ้นคอไม่อายใคร
โอ้โห
ถามจริง พิธีเนี่ยมีโอกาสได้คุยกับหลวงพ่อบ้างไหมหลวงพ่อสุริยันท่านพูดได้ไงบ้างไหมเมื่อกี้ผมเห็นคุณคุยกันสองคนก่อนที่ท่านจะกลับ
ครับ หลวงพ่อท่านบอกว่าท่านดีใจ
อืม
นะครับท่านดีใจที่ ได้เห็นแบบ ส่วนมากเนี่ย น้อยนะครับที่จะสร้างพระที่แบบละเอียดอย่างนี้เพราะว่า
ใช่
ทุกอย่างเนี่ย มวลสารเนี่ยเราต้อง ไม่ใช่โรงงาน เราต้องมวลสารเห็นไหมครับอย่างที่โกบอยกับพี่แมนเห็นเนี่ยแต่ละอย่างแต่ละชิ้นเนี่ยแต่ละ
ครับ
โอ้โห
สุด
เอามาจากไหนบ้าง
สุด แบบสุดจริงๆ
สุดจริงนี่คือในชีวิตเลย
คือเหมือนพี่แมนพูดบอกว่า
นี่
ถ้าพระยุคเก่าเนี่ย เราก็จะได้ยินแค่เรื่องเล่าคือปากต่อปากมาถึงปัจจุบัน
ใช่ ใช่ใช่
เราไม่เห็นภาพ
นี่เล่าว่าพระมานั่งกำกับการหล่อผมไม่ได้เห็นภาพคืออะไรเนี่ยนึกว่านั่ง
ครับ
time machine กลับไป
เอ
2,400 กว่า
อแล้วดูดิคนมาแบบ คนมาเต็มนี่เลยนะเต็มเจดีย์เลยนะ
สุด ผมบอกเลยสุดจริงๆแล้วก็เป็นภาพที่ครูบาอาจารย์นั่งเคาะดูพระเอ๊ะเป็นยังไงเนี่ย
มันมาก
คนคนนั้นนี่กว่าจะเข้าถึงท่านนี่นะณวันนี้นี่ไม่ใช่เรื่องง่าย
โอ้สุดจริงๆฮะ
ผมนึงบอกว่าที่พี่แมนพูดเมื่อกี้เลยนะฮะพระผมขึ้นคอได้อะไรนะฮะไม่อาย
ครับ
ไม่อายใคร
ใครโอ้โห
ขึ้นคอไม่อายใคร
สุดท้ายนี้นะครับอ่ะ เหรียญชุดทั้งหมดเลยจะออกสู่สายตาประชาชนหรือให้ชาวบ้านเนี่ยได้เช่าหากันเมื่อไหร่ครับ
ก็ฝากด้วยนะฝาก
ครับ
รายการโกบอยกับพี่แมนเลย
ครับ
ครับ
นะครับก็วันที่1พฤศจิกาที่จะถึงนี้นะครับก็เป็นพิธีปลุกเสกนะครับที่วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ
ครับ ครับ
ก็ออกวาระกฐิน ของหลวงพ่อนะฮะวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับก็ จะได้เห็นกันแน่นอนออกจากตลาดเนี่ยก็วันที่3พฤศจิกาได้เห็นกันแน่นอนทั่วประเทศนะครับ
ครับ คุณแมนชัยอีกนิดนึง
ครับ
การันตีสร้างความมั่นใจของผู้พวกหัวศูนย์หรือไม่ก็เป็นคนที่ศรัทธาคุณ
ครับ
รอคอยผู้รอคอย
รุ่นเนี้ย คุณดันแน่นอนคุณเล่นแน่นอน
ครับ
แน่นอน
ครับพระทุกรุ่นนะครับที่ผมจัดสร้างนะครับมี รายการประกวดทุกเดือนนะครับทุกเดือนเพราะว่าผมเป็นผู้สร้างอีกคนหนึ่งนะฮะที่ ผลักดันพระตัวเองจัดสร้าง อยู่ตลอดนะฮะถึงแม้ จะเป็น ทุนทรัพย์ของตัวเอง
ครับ
ก็ไม่เป็นไร
ครับ
นะเต็มใจเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยเราต้องผลักดันนะครับเพราะว่าเราทำมาขนาดนี้แล้วและมวลสารทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมทำมาให้เนี่ยนะครับล้วนเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านเมตตาทั้งนั้นนะครับท่านกำกับเองนะฮะถึงท่านกลับแล้วเนี่ยผมก็ต้องมาดูแลแทนท่านนะครับ ใช่ครับ
นะ สุดยอดนะแม่นะ
โอ้โหไม่รู้จะพูดอะไรแล้วครับบอกคนเดียวว่านี่ไอดอลผมแล้ววันนี้
อ่ะมาใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ฝากไปกดติดตามช่องของคุณแมนชัยสมปรารถนาด้วยนะครับ FC ใช่ป่ะ
ครับ
ก็มีทั้ง แอปฟ้าไอ้นี่พูดไม่ได้ต้องบอกว่าแอปฟ้าและแอปแดง
ใช่ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะขวางเราเหมือนกัน
วันนี้เรา3คนลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมและติดตามครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ